ธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน7แห่ง โครงการธรรมยาตราปีที่10 ออนไลน์
การที่ได้มาต้อนรับพระธรรมยาตราในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเราเนี่ยได้เป็นอายุพระพุทธศาสนานะคะ เราได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการที่เราได้มาต้อนรับพระธรรมยาตรา เป็นภาพที่น่าปลื้มปิติมากๆเลยนะคะ อย่างหนูนะคะ เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านไม่ได้สอนเรื่องธรรมะ หรือว่าให้เราเนี่ยทำใจหยุดนิ่งนะคะ ก็อาจจะไม่รู้ไปเกเรที่ไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้รู้ความจริงของชีวิตนะคะ ว่าเราควรจะรักษาใจยังไงทำใจยังไงนะคะ หยุดเป็นตัวสำเร็จเรียกได้ว่าใช้ได้กับทุกเรื่องเลยค่ะ
ในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นบุญที่น้อมระลึกนึกถึงณวัดโบสถ์บนนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เข้าถึงธรรมนะคะ ก็ทำให้เราได้ระลึกนึกถึงบุญที่ได้เชื่อมโยงกับท่านนะคะ คือถ้าไม่มีท่านเราก็คงไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าของพระพุทธศาสนานะคะ เพราะการเข้าถึงหลักธรรมและการปฏิบัติตามท่านไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าถึงโดยการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเราได้พบกับความสุขจากการปฏิบัติเนี่ยเป็นสิ่งที่จะสามารถทำให้เราเข้าใจหลักธรรมอื่นๆ ในพระพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้ได้นะคะ
เป็นโอกาสเดียวที่แค่ว่าปีละครั้งอ่ะมาทำนะตรงนี้มันเป็นบุญยิ่งใหญ่มหาศาลแต่ละรูปไม่ใช่ว่าแค่100 200แต่เป็นพัน 2,000 3,000คือเยอะมากที่เราได้มานั่งกราบนั่งอนุโมทนาบุญกับท่านที่ได้บุญมหาศาลทุกย่างเท้าที่ท่านก้าวไปเนี่ยค่ะ มันมั่นคงมากแล้วก็เป็นสง่างามปลื้มมากค่ะ
เราในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ เราก็มาสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาค่ะ มาให้กำลังใจพระภิกษุสงฆ์นะคะ ที่ท่านเดินอย่างตั้งใจ พระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ได้สอนถึงศูนย์กลางกาย สอนถึงการภาวนาสัมมาอรหังนะคะ มันทำให้เรื่องที่ดูเหมือนยาก ดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาในทันทีทันใดเลย ก็จะช่วยให้ จิตใจของเราเนี่ยก็ไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ ทำให้มีสติมากขึ้น มีสมาธิในการทำการงานต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ
ธ
ประทับใจในคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ในเรื่องการนั่งสมาธิท่านจะสอนแบบเป็นคำสอนซึ่งง่ายๆอย่างคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จมันจะทำให้เรานิ่งได้เราสามารถที่จะเอาไปขัดเกลานิสัยของเราเองได้ด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆทำให้เรารู้สึกว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยจะต้องเจริญรุ่งเรืองไปอีกนานเลยนะคะ
ชีวิตของเราได้เกิดมาพบพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นชีวิตที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะที่ได้มาเจอพระผู้ปราบมารแล้วก็โชคดีที่เราได้มาต้อนรับพระธรรมยาตราทำให้ชีวิตเราปิดประตูอบายให้กับตัวเองได้อยากจะเชิญชวนสาธุชนทั่วทั้งโลกมาร่วมต้อนรับพระธรรมยาตราบนเส้นทางพระผู้ปราบมารเพื่อเราจะได้เก็บเกี่ยวเอาบุญนี้ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติต้อนรับพระธรรมยาตราด้วยกันค่ะ